<sighs> วันนี้เนี่ยบอกว่าไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยอะคำว่าไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นใช้คำนี้ได้เลยยารุคิกะไนยารุคิกะไนหรือถ้าพูดเป็นรูปสุภาพก็ยารุคิกะอาริมาเซ็นยารุคิกะอาริมาเซ็นนะคะ ซึ่งอาริมาเซ็นเป็นรูปสุภาพของไนนั่นเองยารุคิยารุคิเนี่ยความหมายก็คือแบบว่าแรงจูงใจที่อยากจะทำอะไรสักอย่างนะ ความหมายของมันตรงตัวเลยนะ เรามาดูคำว่ายารุยารุเนี่ยหมายถึงทำนะยาริมัสนะคะมาจากยาริมัสที่แปลว่าทำส่วนคินะคะคินี้ก็คือคิเดียวกับคิโมจินะคะ ที่แปลว่าอารมณ์หรือว่าความรู้สึกนะยารุคิก็จะหมายถึงแรงจูงใจนะที่อยากจะทำอะไรสักอย่างนะ ความรู้สึกหรือว่าแรงจูงใจที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าเราบอกว่าやる気がないหรือやる気がありませんนะ ซึ่งないหรือว่าありませんเนี่ยแปลว่าไม่มีやる気がないやる気がありませんก็เลยแปลว่าไม่มีอารมณ์ที่จะทำนะ หรือว่าไม่มีแรงจูงใจที่จะทำมาฝึกแต่งประโยคกันเนาะ สมมุติเราต้องการจะบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยนะเคียวว่าやる気がないเคียวว่าやる気がないนะวันนี้เนี่ยไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลย หรือสมมุติบอกว่าวันนี้ปวดหัวไม่มีอารมณ์จะเรียนเลยนะคะไม่มีอารมณ์จะเรียนนะ แล้วก็ใส่คำว่าเบงเคียวเบงเคียวที่แปลว่าการเรียนก็ไปข้างหน้าได้勉強のやる気がない勉強のやる気がないไม่มีอารมณ์เรียน หรือใครไม่มีอารมณ์ทำการบ้านบ้าง สมมติไปเรียนมาแล้วมีการบ้านเยอะนะ กลับมาถึงก็ไม่มีอารมณ์ทำการบ้านเลย宿題のやる気がない宿題のやる気がないไม่มีอารมณ์ทำการบ้าน หรือใครที่ทำงานอยู่นะ แล้วต้องการจะบอกว่า เอ้ย ไม่มีอารมณ์จะทำงานนะ ก็สามารถใส่คำว่าชิโกโตะนะคะชิโกโตะที่แปลว่างานก็ไปข้างหน้าได้ชิโกโตะโนยารุคิกะไนชิโกโตะโนยารุคิกะไนไม่มีอารมณ์ที่จะทำงานหมายถึงไม่มีแรงจูงใจนะ ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำอะไรบางอย่างนะ ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาไทยเราเนี่ยเราจะพูดว่าไม่มีอารมณ์ใช่ไหมไม่มีอารมณ์ที่จะทำนะ ก็สามารถเอาคำนี้ไปใช้ได้เลยยารุคิกะไนหรือยารุคิกะอาริมาเซ็นใครที่มีปัญหาว่าฟังคนญี่ปุ่นไม่ออก เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบพูดภาษาพูดลูกกันเอง พอเราฟังไม่ออกปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะสนทนากับเขาได้ เพราะเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง เราก็เลยไม่สามารถที่จะตอบได้ใช่ไหมพอสื่อสารกับเขาไม่ได้เนี่ยก็เริ่มเกิดความไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจที่จะพูดภาษาญี่ปุ่น ใครที่มีปัญหานี้นะ ก็สามารถมาฝึกกันได้ในคอร์สพูดญี่ปุ่นปังฟังรู้เรื่องนะ โดยในคอร์สนี้เนี่ยพิเศษนะก็จะเชิญคนญี่ปุ่นนะ เชิญเซนเซคนญี่ปุ่นเนี่ยมาสอนนะ สอนภาษาพูดรูปกันเอง แล้วก็จะมีเซนเซนะ คนไทยนะ คนไทยก็จะอธิบายรูปประโยคนะ อธิบายรูปประโยค ความหมายว่า เอ้ยทำไมต้องใช้รูปประโยคแบบนี้ ใครสนใจนะ ก็มีราคาโปรโมชั่นให้เนาะ จากปกติ 7,500 เหลือเพียง 3,900 เท่านั้น 3,900 เท่านั้นนะ คุ้มมากบอกเลย เพราะว่าได้เรียนกับครูคนญี่ปุ่นเจ้าของภาษานะ แล้วก็มีคนไทยคอยอธิบายรูปประโยคนะ คอยอธิบายความหมายให้นะ คุ้มมากเลย ใครสนใจก็สามารถทักมาได้ทาง inbox นะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ inbox ไว้ข้างล่างนะคะ ก็สามารถทักมาได้ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากกันเพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ じゃあね บ๊ายบาย。